โดน เขาโยกเอ๊ะเขาโยกเปล่าวะไม่เขาเขาโยกกลับมาแล้ว
ไม่ไม่ลงกับเรา เฮ้ยเรามีโอกาสถึงก่อนนะ มีโอกาส
อืม
ถ้าลงไม่บัก ไป let's go ลมบักเวน
ไม่มีปืนไม่มีปืน
เราปืน
แบ่งปืนหน่อยสี่
อย่ามายิง
<laughs> หิวไก่
ไปออกล่าออกล่าออกล่า
เป็นภารกิจจากนายท่าน
ล่าออกล่า
ยังไม่มีปืนใจเย็นครับ
เอาบอ เอาปืนบอ
เอากันเลยเอากันเลยเอากันเลยพี่ชิวพี่เอาปืนอะไรก็ได้ครับ
ผมมีสองอันนี่นี่
แป๊บนึงตึกแดงตึกแดงตึกแดงเต็มเลยตึกแดงเต็มเลย
อ่าได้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 
ตึกแดงเต็มเลยพี่ชาย
ไปไปไป
ก็น่าจะตี้นั้นแหละตึกแดง
ครับ
แต่แค่เพื่อนมันแยกออกไปสามคนเราทิ้งเพื่อนไปหนึ่งคน
<laughs>
ซ้ายมือมีหนึ่งตัวเอ๊ะ ตึกซ้ายหนึ่งตึกขวาอย่างน้อยหนึ่ง
ตรงนี้หลุดหลุดมาครับ
ครับผม
ใช่ใช่ มันดักอะ ดักเลยไหม
ตามตามตามพี่อยู่นะ
อันนี้ครับผมผมกำลังซ้ายอยู่ครับ
โอ้
มาเข้ามาแล้ว
โคตรเจ็บอ่ะ
มันอยู่ตึกไหนอะครับซ้ายขวาเอ้ยตึกตึกซ้ายมีตรงผมมี
ตึกขวาก็มี
โหเกือบน็อกดูเลือดสิ
อยู่ชั้นไหนกัน
ชั้นชั้นบนสุดเลยพี่ชั้นบนสุดระเบียง เอ้ยไม่ใช่ระเบียงดิ
โอเคโอเค
หน้าต่างหน้าต่าง ผมพันยาอยู่จะตายละ
มันมันพยายามปีนขึ้นไปข้างบนมันพยายามปีนขึ้นไปข้างบน
โอเคครับ
มันกำลังปีนไปดาดฟ้ามันพยายามอยู่
อยู่ตรงผมตึกหนึ่งนะตัวหนึ่งครับ
ฝั่งตรงข้ามก็มีนะ ตรงข้ามถนนเนี่ย เนี่ยมันเสียงมันอยู่แถวเนี้ย
ใช่ใช่ใช่
นั่นบอส ยังอยู่นะยังอยู่นะข้างหน้าพี่เนี่ย
ผมของผมมีตัวนอนตัว
แป๊บนึงนะกำลังเก็บ เก็บยา
น็อก
ตาย
สวย
เยี่ยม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 
กัดกัดกัดมาพี่กัด เสร็จยัง
ได้ได้กำลังขึ้นไปช่วยกำลังไปช่วยใจเย็นพี่
โอเคโอเค
หนึ่ง
มันหัวตายยัง ยัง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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห
เรียบร้อย
เวละ หายไปหนึ่งคน จบ
มอตี้
คือ แห้ง
จบละ หายไปหนึ่งคน
พี่ก็บอกอยู่ว่าบนหัวพี่บนหัวพี่
จบ เออ
อ้าว อ้าวแห้งแห้งแล้วเหรอ
ไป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 กันเถอะ เอ็ม สี่ ไม่มีไม่เป็นไรเดี๋ยวไปหาเอา คิดว่ามีคนไหม
ผมว่าไม่น่าจะออกไปแล้วถ้ามีอ่ะ
มีมีกำลังมากำลังมาใช่ป่ะนะ ฮะไม่ใช่
มีใช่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  ใช่ รถเยลลี่
วิ่งหนีเฉย
อ่าเกือบได้
ไม่นะ
สรุปใช่เหรอ
ใจมันได้อะใจมันรักอะใจมันได้อะ
แล้วพี่เห็นอะไรวะก่อนหน้านี้
ใจตัวนี้มันได้อะ
เอ๊ะ เอ๊ะพี่หลอนพี่หลอนอะไรสักอย่างแน่ๆเลย อ๋อหลอนไอ้โอ้ผมแมปมันบั๊กนี่หว่าก็ว่าโถ่ ว้าวสไน เล่นก็ได้ อ่ะไม่มีคนเฉย ว้า
โอปลาแม่นเกินปลาแม่นเกิน
ไม่มีใครเอา เอดับ
เอดับเอาเลย
เอดับ มีใครเล่นเปล่าอ๋อไม่เล่นหรอ
เอาเลยเอาเลย
ได้เลยพี่
มา
เดี๋ยวโคบให้
มันเลยทีนี้
เดี๋ยวเป็นซุปเปอร์โคบ ชุดมอย น้องมอยสองตัว
เย้ย
มับเฮ้ยเกือบแล้วเออเออ
ให้เสียวเล่น
<laughs> โอ้คนยิ่งน้อยลงทุกที
อยู่ไหนกันหมดวะเนี่ย
การ์ดลองพูดหน่อยการ์ด
หึ
โอเค เมื่อกี้แค่ได้ยินเสียงว่าเบา
อ๋อ
ก็ได้ถอดอะไรใหม่
เอ้ยสองลูก
เบิร์นด้วย
เฮ้ย
บ้าไปแล้ว
เดอะเบอร์
double airdrop
น่าจะมีนะ ไม่มีอีกแล้วเหรอ
จะเป็นผู้กล้าเอง ต้องเป็นร้อยนัดคู่
ประตูเปิดแล้วนะเนี่ย ประตูดาดฟ้าตรงนี้เปิดแล้วไม่ใช่ประตูแบบเอ่อตึก
เฮ้ยมีรถมา
ไม่มีรถนะมีรถนะ
มันอยู่ไหนนะ เอาดาวอยู่นี่นี่
สวยสวย
เอ้ยมีตัวไกลมีตัวไกล ชิบหาไม่โดน หัวแตก
สวย
สวย
อยู่นี่อยู่ นี่
Very good
Watch out!
ไม่มีร้อยนัดเหรอ
ไม่อักไม่อัก
มีเอดับวะไปเอาเอดับดีกว่า ตบมันมีคูณไกลไหมอะ
นี่มีการสองอ๋อสองอ๋อโดนโดนโดน
จะวัดจะวัด
สวยพี่ชาย
เราเราหมกมุ่นอยู่กับการเก็บของอากาศ
ใช่
สโมกมีการสโมกด้วย สโมกทำไม ยิงไม่ได้อยู่ดีเอ้ยเห็นละ
ตรงไหนครับ
ได้ดิ
เย็ดเป็ดเอาวะ
เอียงคอ เอียง
mark mark
ได้ดิ
คอ
หน่อย ตรงไหนอะพี่
ได้ดิตรงนี้ตรง นี้
Watch out!
เอ้านู่นเหรอ เพื่อนมันกำลังมาช่วย
ไปกับกัดเลย
ระวังนะ เราเบอร์สองอะระวังนะ นึกว่าจะวิ่งออกขวา ไม่เอ้ยแต่พี่เห็นแค่ตัวเดียวนะ
คนตายมองไม่เห็นสโมกอะ
ใช่ แต่พี่เห็นแค่ตัวเดียวนะ พี่เห็นแค่ตัวเดียวนะ แต่ว่าไอ้ตัวที่ชุบมันยังอยู่ตรงรถนะ
Marked a location.
หรือไม่ก็วิ่ง
ใช่เหรอ
หรือไม่ก็วิ่งกลับมาแล้ว ใช่ พี่เห็นแค่วิ่งออกแค่ตัวเดียว เฮ้ย โดน ไม่ไงเข้าไปอีกตัวแล้ว
Marked an open door.
จะมีตัวไหนตายไหมเนี่ย
โอ้ my god
เอ๊ะ เห็นแล้วเห็นแล้วกำลังขึ้นกำลังขึ้น กำลังขึ้นตึก
Watch out!
มอง
เออ
ตัวเดิมป่ะเนี่ย
สวย
เออ น่าจะตัวเดิมนะ
ไอ้เหี้ย
ตัวที่อ้อมวิ่งอยู่ตั้งแต่แรกตรงนู้นน่ะ
Marked a location.
敵がいるよ。
สนใจไหมสนใจไหม
นะที่เรา
เฮ้ย เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
Marked a location.
หืมโอ้
แม่งเอ้ยติด
ไหนมันหน้า
นั่นสิตรงไหนอะผมยังไม่รู้เลย
เฮ้ย
เออ
Marked a
ตาย
สูงมาก
location.
อ๋อ ของเขาเห็นเราไม่เห็น
อืม
ตีนี้มันตีอ้อมมาเนี่ย
อ้อมไปทั่วเลย
<laughs> อ้อมใหญ่
เฮ้ย มีอีก
โอ้ย
เฮ้ย
ไหนไหนไหน อยากวัดสินะ
สงครามสไนวะ
ไหนวะ
เออ
ไม่เห็นตัวนี้จริงๆนะ
เฮ้ยมันเห็นเราด้วย
อ๋อ พี่เห็นละ
ผมเห็นผมเห็นผมเห็นอยู่หลังนี้
มัน
前方に敵がいるよ。
มันหัวกันอยู่
เอาด
เออ
ี
สวยมันชุบตามให้
โอ้โห <laughs>
แตก
หมดป่ะพี่หรือสาม
ตรงนี้
前方に
เหลือ
ตรงนี้ตรงนี้
敵がいるよ。
เหลือหนึ่งตัวเหลือหนึ่งตัว
ที่ mark เลยที่ mark ที่ mark แบบเป๊ะๆเลย
ไอตัวนั้นน่าจะขยับไปแล้วนะ ไอตัวนั้นน่าจะขยับไปแล้วนะ
ไม่ขยับไม่ขยับอยู่ด้านหลังกล่องเหมือนเดิม
โอเค
มีใช่ใช่ใช่มีหนึ่งตัวผมบักเห็นอยู่
อ๋อ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วพักอยู่ใช่ใช่ใช่
เนี่ยอยู่เหมือนเดิมเลยอยู่เหมือนเดิมเลย ขอโผล่มาหน่อยสิ
โอเคเดี๋ยวพี่จัดการให้นะพี่ เดี๋ยวพี่จัดการให้
โผล่มา
ได้เว้ยได้เว้ย
ต้องเล่นสักหน่อยสินะ นั่นบ่ายหนุ่ม
ก็โผล่มา โผล่มาหน่อยก็ได้
ออกมาดิออกมาดิ
มันลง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 
前方に敵がいるよ。
อืมเดี๋ยวเราต้องไปแล้ววงบีบแล้ว นี่ก็เพิ่งเห็นเหมือนกัน ระวังคนด้วยนะ
ที่ตรงนั้นผมไม่มั่นใจนะว่าสามตัวหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆมีสอง
พี่พี่ขวาขวามี
นอนนอนอยู่ซ้ายซ้าย
โอ้โอ้ shit โอ้ my god
ระวังระวัง ถอยไปก่อนถอยไปก่อน
น็อกสอง
เออ
เอ้
โอเค
ย
นี่จะเหลือสองตัวสุดท้ายตรงที่มันฆ่าไอ้เบอร์สอง
น่าจะใช่น่าจะใช่น่าจะใช่
ใช่ใช่
ขับมาแจ็คพอตพอดี ประเด็นคือไอ้สองตัวสุดท้ายนั้น อยู่ไหน <laughs>
แอบ
ตึกใจเย็นข้างหน้าป่ะเนี่ยยังไม่รู้เลย
วงติดในเมืองนะ
เฮ้ยใจเย็นข้างหน้าใจเย็นข้างหน้าเห็นละ
ชั้นไหนเอ่ย
อยู่ชั้นสองหนึ่งตัว ชั้นสองหนึ่งตัวแต่ว่าหายไปแล้วนะอาจจะขึ้นไปละอาจจะขึ้นไปละระวังด้วย โอ้โหวงก็ยังอยู่ตึกใจเย็นถ้าวงบีบเข้าใจเย็นนี่มันโชคดีจัดๆเลยเนี่ย
มันแอบอยู่ตรงไอ้กำแพงอะ ไอ้ที่มันเป็นชั้นที่วาง
ล่าสุดคือเห็นตรงเนี้ย
Marked a location.
กล่องได้
ออกขวาละ
อ่าเห็นแล้วเห็นแล้วใช่ใช่
ไหนๆก็ไหนๆละ ฟาร์มของ
มับ
โอ้โหมันยังอยู่ได้
ว้าว
อุ้ยมันเออมันยังได้เปรียบ
อยู่ มันอยู่ได้
ทั้งมันทั้งเราเลยพี่
ชิบหายแล้ว ไม่ไม่ใช่เราไม่เกี่ยวกับเรา
แต่เรา
อืม
เอ๊ะเราอยู่ฝั่งขวาได้ป่าวะเอ๊ะ
เราต้องเข้าเลย
เราต้องลงด้านล่างอะล่างซ้ายล่างซ้ายล่างซ้ายได้
เราอยู่ฝั่งซ้ายได้ไหม
น่าจะได้นะ
อยู่
ซ้ายยังอยู่ได้ป่ะ
ล่างซ้ายได้ ได้
ไม่
เฮ้ยซ้ายยังอยู่
ได้ได้ได้
อื้อหือ
ได้ป่าวะ
แต่ขอบแบบขอบจ๋าเลยอะ
ไม่น่าได้ที่ มันต้องออกไปเยอะเลย
โอ้โหเออไม่ได้วะ <laughs> ต้องลงแล้วแหละ
ขอบแบบขอบจ๋า
ต้องลงแล้ว
ต้องงัดอะ
อืม ต้องลงแล้วเตรียมปูสโมกอ่ะ
มีสี่ลูก
อัดยาเลย เตรียมปูสโมกไว้ตรงพื้นเลย จริงๆเริ่ม
มันทำบุญมาเยอะ
จะปาเดี๋ยวมันขับรถมา
<laughs> ทำเบอร์อุ้ย
What the fuck มันขับรถมาเฉย
เพื่อ
What แล้วเราลงมาแล้วด้วยนะ
จอดอยู่เนินเนินเนินล่าง
เนินขวา
เทพเจ้าโมโม ยังไง
พี่กำลังอ้อมขวาให้พี่กำลังอ้อมขวาให้มันอยู่มันอยู่ใต้เลยใต้เนินเลย
ผมจะไปไงวะเนี่ย
เออสวย
น็อกสวย
เอ้ย
เอ้
เค double trade
ยาฮู
ย
ว่ะ
เทรดเทรดเทรดคู่เทรดคู่
เอาเรื่อง double trade
คะแนนโดยรวมไม่แย่ไม่แย่